เพื่อนนั่งข้างกันแต่แต่ครับแต่เป็นหยังครับมองหน้าแล้วน้ำตาไหล
มามามาพี่น้อง กินข้าวนำกัน อืม อืมหน่อมันหวานขึ้น อืม อืม ผักสลัดพี่น้อง
หุงข้าวจับจับ กินจานที่กินหินชั่วโมง
อืม กูทำไง ปลาข้าวมันได้กินปลาแท้มึง
มันจะกินบ่
อืม มากินมันก็กินข้าวด้วยจ้ะ เนื้อปลามันหวานพี่น้อง
ผักสลัดก็บ่กิน
ห่อแป๊บซ่าแซ่บมันหน่อยพูดผักสลัด
มันกินหมดเนาะ
แปะก็ไม่ได้บอกหอยทากกิน <laughs> ต้องไปแปะกุ้งย่างๆสูงๆแบบ
ฝากเด้อ
หืม
ถ้าจะว่าไปเก็บรักเก็บใส่ถุงยางไว้มันขึ้นมันออกมันขึ้น
เก็บหยัง
เก็บบักหอยใส่ถุงไว้ มันรับเนี่ย
มันออกมาไหม
ไม่เก่าว่า ย่ำขึ้นว่ามัน หมักด่างโลนเนาะ
ไปยัง
ว่า เดี๋ยวเก็บบักอย่างมาหวานมันแค่ของหอยขาดคือบักอย่างบึ้งมันขึ้น
ขาวอยู่กินน้ำ เออเอาข้าวให้แล้ว